ใส่มะเขือเทศน้ำเล่นหรอ
ก็เอาหัวป่าไปทางพูนโอ๊ะมาทางพี่
ได้หลายๆเลย
อย่า sorry อย่าเสียใจ
มะเขือเทศ
อย่าไปแค่แค่ผู้ชาย หาเอาไหมจักสี่คน ห้าคนหกคนเจ็ดคนแปดคนเก้าคนสิบคน บ่เข้าท่า ก็หา ใหม่
เขาชอบกินซุปเห็ด
Zero, eight,
ผู้ไทย
three,
ตาสายนุ้ยออกมาแล้วพี่แทน
six.
สิมาหิวอีหยังยะหลอนสวัสดีค่ะ
ผัวป่า ให้มันป่าไปโลดอยู่แบบโสดๆและสำบายใจ
อยู่แบบโสดๆเดี๋ยวสำบายใจ
อยากมวนอยากป้อนก็อ่อนซ้อนเขา
วัน สวัสดีพี่น้องพ้องป่ายสกุสกอตเอาเห็นต้มไก่มาเนาะค่ะ
อยากปานใดเฮาก็เจิมสายเดา เอาเดาเดาเดา
สิมาหาบอกอีหยังยะหลอนไม่ได้มีความสวยปานนั้นสวัสดีพี่บานสวัสดีหลายคนนะคะ
เดาเดาเดาสาวหัวป่าอย่างเฮาเดามันลูก
เอาเบอร์พี่แทนมาเบอร์พี่แทน
อันเป็นอย่างที่จะมาวุ่นวายก่อนมาอ่อนจังสี
เดียว ผัวป่า
แป๊บนึงนะค่ะผมโลน
ขาประจำหน้าหานบ่เมื่อยบ่ขานเรื่องกินเรื่องเที่ยว
ลูกสาวกับยางพยางมาอยู่นี่แหละยี่ปอบ
ถึงผัวบ่มีแต่หูนี่บ่เกี่ยว
สวัสดีพี่น้องก็คอนมือนี่บ่ต้องงอผัวทั้งสิ้นมือนี่มันบ่สีกระซ่างมันเป็นหยังสุสิเอาหีไปใส่มันอย่างกระเดียเทสุผู้เฒ่านั่นน่ะ
หัวใจเดียวผัวเมียพอ เอาเดาเดา
เฒ่าว่าสั่นผู้ใดว่าอย่างอีก
ป่าอย่างเฮาชีวิตจังมวน
สวัสดีหลายคนต้มไก่ต้มกากะต้มแล้วล้อมันเปื่อยเหลือแต่ปรุงอย่างเดียว เบ้าความนั้นความนี้สิมาเบ้าอย่างนี้ออกอย่างผู้ใดสิมาอยากอยู่นะหรือมึงเฒ่าว่าสั่น รับแล้วก็คุยเลยต้องมันจะได้จบจบ
ฮัลโหลพี่แทน
สากฉันยุสายระบาดดินุ้ย
อะไรนะ
นุ้ยเห็นสากแม่บ้าล่ะ
แม่อยุนี่ค่ะ
โรงเรียนแม่กินใส่
ขอบคุณหลายนะคะ
โรงเรียนกวดวิชาเพนกวินอยู่ไหน
โอ๊ย
โอ้ยบาลูอ่ะ
ก็ไปรับแล้วนะ
อยู่ข้างหน้าเลย
สวัสดีแล้วค่ะหลายๆคนมีแท่นกำลังมา
นุ้ยเดินออก
ผู้สาวหัวป่า
เดินออกไปรับแก
เดา
หน้าโรงเรียน
เมแทนมาหาพอดีเสียแล้วดูแล้วกินซะได้เดี๋ยวจะได้ตำบักพริกล็อกมาท่านได้ปรุงอยู่ต้มไก่ผู้ใดมาอย่าง
ตายขาดมันบ่เหงา แต่บ่ได้ดังใจ
มาแบบนี้เห็นได้แม่
มากูอ่านให้
สิขาดอีหล
ต้องมาทางพี่
อ๋อี
เมแทนกับเขามาอยากเอาเพชรบริต้มไก่แม่รสจัดจ้านไหม หรือว่าพอดี
เป็น
กับดัก
เขาใส่กระเทียมมาเดี๋ยวแม่กระเทียมเขาอยู่ใส่ปะ
เด้งเอาเด้งเด้งเด้ง
แม่กระเทียมมาเดี๋ยวมาติดต้อง
เป็นตาแซบเขาบอก
เปียกแค่แค่
กระแสทุเนี้ยหลั่นลาขันว่าเฮ็ดสิเฮ็ดแต่จะแตกอีหยังผู้ใดสิมาเฮ็ดซัวผัวกินเนาะแล้วมาผู้ให้ว่าสั่นเอ้ย
ทรงผม ทรงผมเมียผู้ใหญ่บ้านติ
บ่เฮ็ดสู้ผัวกินผู้ใดจะไม่เฮ็ดสู้สูกินอยู่นั่นผู้ใดบ้า
บ่ต้องจอยดอกคันบ่ดึกบ่ดื่นกับบ่กินข้าวเนาะเอื้อย
เอ๊ะ จอยแม่มันล่ะนี่ต้มไก่นี่พี่ตามันจะมีกระเทียมอ่ะแม่
มีแข้ง
กระเทียมเขาอยู่ใส่
มีแข้งคือใหญ่แท้เขาว่า
แม่กระเทียมอยู่ร้อนๆล่ะแม่ แม่ลูก
ไม่มือ
มี
ให้มันปาไปโลด
ใส่ตะไคร้ใส่ซูแนวผู้ใดมาไป
โสดละสำ
โอ้ยมาอยู่ดีมีแห้งแค่น้องเข้ามา
อ่อนซ้อนไทย
ไม่มีกระเทียม
ยากบ้านใดเฮา
พี่พัน พระแท้แล้วสึกแล้วแล้วก็เลยมายามสะดอกค่ะมาแล้วพระผู้สามารถ จะเป็นมีผู้ทำผู้อยากสะดอกพี่ประตูเขา
มีผู้ มีผู้ติดตามบ่นี่
มีผู้ติดตามบ่นี่มือนี่
มันมีนางสนมนางทาน
เอามาค้นเน
ฟ้องเบียร์
แม่ค้นเน
อีฟองเบียร์มันสิว่าหยัง
ฟ้องเบียร์มาแล้ว
เพราะมึงเห็นอย่างกิน
ต้มไก่กินข้าวน้ำกันก่อนเร็วๆปูสาดแล้ว
ดูชัว
ดูยั่วบอ
กูคือสื่อยกเกิดกันเต้าหูมาก
โอ้ยสิมาเราดูหาสแต็กอีหยังมาบังหุ่นเจ้าของนะอ้วนพี่มาสั่น
ซุปมะเขือและซุปเห็ดค่ะ
โอ้ยพี่น้องมาหลายค่ะมือนี่อีฟองเบียร์มุกกามุกกามันมาอย่างอีเกตเถ่าแห่งเมืองแกงคอ
ชุด ชุดอะไรอะแก่มากเขาว่า
สิมาเกยอย่างสูบเถ่าเลยเนาะจะเป็นสู่อายุสองขวบเนาะฟองเบียร์ แล้วบางสูน่ะตัวพ่อเขี่ยวหมากแล้วกับโตโตนายญาติมาสั่น
คืองามแต่เอื้อยหนาคืองัวเถ่านี่
สิมาเครื่องไหวอย่างมันพันงามเลยถอยอีนั่งไหนมาให้ฉันอีกต้องอ่ะดูลูก กระเทียมอยู่ใส่ผู้มาใส่แม่มันเราต้มไก่เขาใส่กระเทียม่
กระเทียมบะหมี
พี่แดงกัน
เขาไม่ใส่กระเทียมดอกก็ไปทั่ว
ต้มไก่เขาใส่กระเทียมบ่
บ้าลา
โอ้ยนี่ปึกให้
อ๋อตี อ่ะไม่กูเป็นบ้าเฮ้ยไม่กูเป็นยังก็สั่น
กูเป็นบ้าอีหลีกูเป็นบ้าอีหลี
แสงหลายหลายมันว่า ให้แม่มันหลายจังสี่ละมันจะโหดพ่อ เลิศไหมแม่
รถวอ
ห่านผ้าห่านยังก็ได้เตรียม เดี๋ยวน้ำปั่นมะขามเปียกอันนี้มะขามเปียกแล้วสุดจะเข้าใจว่าช็อกโกแลต อาหารอีสานมันมีหลายหลายขามเปียกใส่หลายบ่นี่
บอบอไม่ติดตม
มะขามเปียกใส่ลงไปมันจิสมหลายนักค่ะเนาะ
ทรงผมเหมือนกองขี้ควยมาก
บักสอนมันมาอย่างบักผู้ให้หลวง
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยขามเปียกไม่ค่อยเปรี้ยวเลยแม่
อืมต้มไปมันจะเปรี้ยวอยู่ดอก
เอาเมื่อกี้กินดิบๆเบิ่งบ่ล่ะ
กูกินแล้วมันว่าเปรี้ยวบันไดมึงอ่านดูผู้ใดว่าอย่างอีกเกทั้งไหนว่าอย่างอีก
กูเปรมสวยกว่าพี่โมเยอะมาก
ให้มันงามรถถอมันบ่ได้ว่ามันสวยอีปอบนั่นเทาว่าสัน
โอ้มาใส่ไหล
ใช่แม่เนี่ย
โมพอแล้ว แม่น้ำตาลไม่ต้องใส่ลายพอแล้ว
ใส่เกียร์หน่อยๆนะแม่เนาะมันจะสินัวเนาะ
เออเลิศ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 
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
เข้มบัดนี้
พอแล้วพอแล้ว
บอกแค่บอกแค่บอกถ้าได้ใส่น้ำปลามันต้องนัวกว่านี้
มันกินเข้มแหม
โอ้ยมึงเสียฝีมือแม่โลดแม่เฮ็ดมาให้ผัวจักปีแล้ว
ผัวแม่ทิมสุคนบัดนี้
ผู้ใดว่ายังมาสอนนะบอสมาบอกอย่างคนเดียวคนอย่างผู้ให้มาสั่นซะวันวันพนันเป็นแต้ผู้นั้นแต้ผู้นี้สักว่าอย่างอายเนาะค่อยมาทอนิ้วก้อยนี่
น่าแหลกกาตัน
กู สิมาด่าอะไรอีหยังจะหล่อนมีอย่างมาบั่นใจกับแม่กับพ่อแท้
โมเริ่มแล้ว
ไม่เป็นไรที่ผ่านไปตามเลย
โอ้ยมาประมูล <laughs> ปรุงยังอีก
ป๊าด
น้ำปลา
ฮะ
น้ำปลา
ไม่ใช่บอลว่าป๊าดตู้เย็นสีน้ำเงิน
ผู้ใดมา ไม่ใช่บ่อนทางไหนล่ะต้องมา
เอาพี่บอลไงที่เป็นพิธีกร
ไม่บีนั่นตี
วาดไผ่เออไว้พี่
พอแล้วพอแล้ว
โอ้เจ้าของสามารถไหลน้อยจะมาสิไปเล่นน้ำเกน้อยอีอย่างเจ้าของเถ่าว่าสัน
พันมาบอกเนี่ยกินมาเลย
และจึ๊บจืดยุซา
ของหัว
สวัสดีไม่ยานเนาะค่ะเนาะพูดไม่พูดไม่น้ำโขงแห่งมันน้นมัว <laughs> สมหมูให้เตรียมมาแล้วต้มไก่กับพร้อมแล้ว
เมสโตยบอกว่า
แล้วยังอีกแม่
วันนี้พี่โมสวยมาก เอฟ ซี พี่โมครับเมสโตย
โอ้ยแม่ตัวจะสิมาขับอีหยังบัวยาตอย แม่ไม่ต้องแหมเกแล้ว แล้วมองท้องเข่าท้องจุ๊บเจออยู่มันเสียงเพลงลงจากนิดนิด แม่ต่อยสวัสดีจ้าทวนต่อย
มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศ
มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศไหนใส่หลายๆ อาจจะบ่เบิร์ดอะไรอาจจะใส่เบาๆแบบว่าเออเพราะมันเปรี้ยวนะคะเนาะ สวัสดีหลายๆคนนะคะเนาะหนาหนาวจังสี่มุเจ้าสี่กันคักซะจะมันกอดกันคักซะซุปเกว่าจะของหนาวนะนัดกันมากอดอย่างนั้นอย่างนี้
หิวหิว
เสียหัวค่อยออกมาดิกีตาพันยากากซากอยู่บ้า
แม่ต่อยไว้หิวหิวไปกินด้วยหน่อย
โอ้ยจะสิมาหิวอีหยังพูดเกโต เกเกโตยต้องไปกินพวกแบ็คแคนยอนนุ่น จะสิไม่อยากกินด้านนี้อย่าง ไปพาปะปีไปกินนุ่นพอได้เอิญแฟนมันมาปะปีดอกต้องปุ่นพาเปปีไปกินแบ็คแคนยอนนุ่นคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ ต้มไก่บ้านๆนี้กินไม่ได้ใช่ไหมแม่
กูโทรหาอีกล้วยตาลมันบ่รับ
พี่โมตะวันแรงไหมคืนนี้โอ้ยไม่อยากกึ่งเท่าไหร่
พูดอะไร
ไปอ่านสวัสดีพี่หมวย
สวัสดีไม่ใช่หมวยน้องค่ะเนาะมาต้มไก่มาห่อนขอนแกงกับต้มไก่นั่นล่ะ
สวัสดีเบนเทน
ป้าพี่ตานัวคักบีบอกน้าวลงนี่น้ำปลานิดนึงเพราะว่านัวคัก เดี๋ยวใส่มะนาวนุ้ย ไม่ใส่มะนาวหรอ
โมคนมักเบาพื้นเบาพื้นพี่ตัวอีกแน่เขามาก
แม่โทรศัพท์ปิดเสียงไว้เลยไม่ได้ยิน
มะขามเปียกยังไงมันก็เปรี้ยววะ
โมเขาติดใจบัก
อ่านมานี่เร็ว
บักนาวอยู่แม่
โม้มันไม่อ่านนาทีเร็ว
ครูเท่มาแล้วคนว่า
มาแล้วเหรอ ยังไม่มายังไม่มา
สวัสดีน้องจูน
สวัสดีหลายคนที่เข้ามาเนาะค่ะเนาะแสงเป็นยังไงโอเคพอเอาแม่มันปนีละแสงน่ะเนาะ ต้องกลัวเพลงมันดังไปวะ
ผมขึ้นมาเพราะเย็บพุ่มแท้
อันเพลงนั่นกูยุใส่ไงงองไงงงยุสาย
ใครทำผมให้หล่ออ่ะพี่เบียร์เตะปากเด
ผู้ใดว่าไอ้เกเบียตีสู้นี่ละตัวดีฟังเบียร์มุกกามุกกาสู้ที่หาเกนารักทั้งในสู้ไปสอนคือเอาสู้มาสอนไงก็ยังสอนกุ้งนี่แท้
ยกสะดุ้งมันยกเอาไว้แล้วไปมา
เออพันยกเอาพันเกสบาดหลายพันแอบแม่หลายพันเอาเข้าไปยองค่อย
เดา
สี่กันมานี่
เดาเป็นตัวนอนมาเนี่ย
อืมเด้าตัวร้อนบางเรื่องอมบางเรื่องเด้าดาก
โอ๊ยปวดกูย่าง
คิดถึงเบนเทน
ว่าสุดสมัยแตกกันยังบัวจะมันกึ่งจะมันสามารถ
เก๋รอไปนะ
<laughs> กูจะเหยียบเขาอีห่าอยู่บ้าง
ตีนกาจักมาแต่ใส
อ้าว
ตีนไดโนเสาร์ เขา
กูมาผิดพลาดกับเพลงนี่แท้
เขียวจังเป็นถูกใจเจ้าของ ทีมยังไผว่าดีคอยนี้ก็
บ๊อบบ๊อบ
โม่
ซื้อมา
ฮะ
เอาให้กูทิปก่อนกูยังกินมาได้
ลองย้อนว่าบ่อยาก
อ่ะมึงซิบก่อนเร็วๆ ต้องแสงมาไหลมึงพอลงจากงอยแน่
เกิดมาโดนจนคนเอิ้นแม่ป้า
มันเราว่าเห็นหน้าเห็นคิ้วเห็นหยังแม่เนาะ
อย่าเอิ้นเถิดนามันบันทอนจิตใจ
สู้ไปตายใช้เบิร์ดเบอร์นี่สู้หนาวและสู้นอนแล้วตีแฟนคลับเอ้ย
เอิ้นว่าคนดีโอ้เอิ้นอีก็ได้
ฟองเบียร์เกมัวเสียคุณ
อยากอยากได้ไหมแม่มีบ่อยาก
สาวนิ้วคือกันอีสานแต่งหน้าระดับประเทศแห่งอาเซียน
ตายนางตาย้อนบ่ทัน
พอเด็กแต่งนางงามหลงแล้วบางหนาบัวว่าสันกลัวเป็นลาดมัน สิมาแต่งประกวดอีหยังพูนแต่งไปไหว้ศาลปู่ย่า
แซ่บแล้วเนี่ยเนาะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
โมอร่อยแล้ว
โมมันอร่อยแล้วใส่ต้นหอมเลย
หั่นผักซะเลย
ได้ค่ะแม่ไอ้หน้าเหี้ย เอาด่าทีมงานแล้ว
พี่ แม่ตุ๋ยบอกว่าพี่โมตะวันแดงคืนนี้ปลาเขาเหงา
ไม่ใช่มาเหงาอีหยังบัว
ใจเต้นตึกตักย้อนฮักเบาตำน้อยยิ้ม
แขว แขวร้อนเบิดปากสิมาส่วนไป
อยากเป็นคนฮักต้องมาเป็นคนดูแล
แม่ตัวพันเหงาอีหยังละต้อง
ใจอ่อนความแก่เลยเกรงใจลูกเต้าอยากย้อนวัย
อีใดที่เอโฮสเตสคนว่า
ผู้ใดก่อ
เป็นสาวมาฮักเบาตำ
แม่อ่าน
แม่อีนุยเท่ฮอสเตส
น้อย กินเด็กแล้ว
อีทิแทนมันบ่เท่ แม่ไผ่ก็ว่าแม่
แม่ไผก็ว่า
ตัดเอา
โอ้จะเป็นใส่ไฮโซเนาะจะเป็นใส่กันไก่ตัดหอมครับเนาะ
อีตาหล่อนใหญ่พักพวกตี
เออ
พี่เบียร์
ตีนกาจักมาแต่
พี่เบียร์เปล่า
ตีนไดโนเสาร์
ฉันมาเป็นนางนกต่อให้
จะเป็นฉันไฮโซเนาะจะใส่กันไก่ตัดหอม ตาแฮนจะเป็นฉันไฮโซเนาะจะใส่กันไก่ตัดหอม
ว่าบ่อยาก
สวัสดีเด้อเออสวัสดีเด้อค่ะ
คุณนะตัด
มาหาแตกกัน
ตัดตัดก็ไม่ได้เลียวเบิ้งเบิ้งงามตัดเดี๋ยวเลียวเบิ้งสองแบบดำนี่ของนะ
ตัดแม่มันไปทั่วทั่วที่ทั่วแดนรถทอคุณโอ้จะเป็นฉันไฮโซจะเป็นฉันแอฟริกาครับเนาะหันที่หอมแบบตัด
ป้าต้มไก่แสบแห้ง
แสบแสบแสบมือนี้เขาเขาเห็ดแสบอยู่
ต้มไก่แสบแล้วจ้า
โอ้โห โมไปเยอัน มอสข่าวเพิ่นว่ากระสอบสีน้ำเงิน
ผู้ใดว่าบอสข่าวสิมามั่นใจอีหยัง
มอสบาว
สูสิมาบานเสื้อฉันเป็นสูตรสิบหกสิบหกอีหยังบ่เป็นสอบปุ๋ยได้นี่
โมพอดีแล้วนะ
พอดีแล้วแม่พอแล้วแหละเดี๋ยวจะได้โซดกัน
เกิดมาดนจนคนเอิ้นแม่ป้า
โอ้ยกูบ่ถนัดให้
อย่าเอิ้นเถิดนามันบันทอนจิตใจ
เพลงนี้แค่มาขึ้นไม่ใช่แท้แต่สูมอบเพลงนี้ให้แม่โตยนะจ๊ะเกส
พี่ตัวบอกพี่ตัวบอกว่าตาลตาลคิดถึงจัง
มันสิมาคิดถึงอีหยังแควเลินมดปากแล้วแม่
อ๋อ
แม่
แม่มาที่มานคอนโดค่ะมาจัดการมัน
จ้าสิบาเตมครับอีหยัง
สาวยังสวยยังโสดอยู่เด้อ
โมโมผู้ใดว่า
ไม่ใช่บอล
จ้าวางไหน ไม่ใช่แบกคือกันสิมามั่นใจแลน้ำเก๋หน่อยแลนหันแลนหนีดีดีแล้วมันคือผู้เฒ่าเชี่ยวหมากน้ำสีเสียดไปน้ำไปเมืองลูกไส้
อ่ะ
ย้อน
หนีแม่
ตำน้อย
โมมันขึ้นไปใหญ่กองรองก่อน
ยิ้มปล่อยลอย
ฉันคือไม่ใช่กองรอกบอ
<laughs>
เอาต้มไก่พ่อไปลูกจะได้ตำบักทั่ว ตำบักทั่ว
ไม่ใช่บอลว่าต้มไก่ใส่ข่าหรือใส่ขิง
ใส่ชุดแนวนั่นแหละสุจะถามมากและทอ
ใส่ฮอตถ้วยพุ่นนะมัน
ใส่ฮอตอันพุน่ะกิงเงียนค่อยพุน่ะ
ป้าดแสบเพียงต้มไก่
สอนนโมพลมักหลาย
โอ้ยโอ้ยเลย มูเจ้าสิอายุยืนกระจักทุไรอย่างสิมาว่ามัมสาวเท่าแล้วสิอายุยืนเอียงทุไรอย่างจะหล่อน ผู้ใดว่าอย่างอีกประกวดวันที่ยี่สิบเก้าพี่โมเป็นพิธีกรนะไม่เป็นแม่หนูยังไม่ตกลงเลยมีหมากเชียวไหมล่ะ
คล้ายๆข้าวหมากสวนลินด่วน
คล้ายๆครับหมากสวนลินนะคะ
ว่าว่าอย่างนี้ต้องมีแฟนนะนายชู
อีต่อมันมีแฟนนายโชว์
บอ
มีแฟนนายโชว์ทางพัทยาพนึงโบกมือกันใส่กันนั่นสิดอกแม่งยังพระพุทธรูปปางโบกมือสิ วาสีวา ตามบักทั่วตอเด้อค่ะบัดนี้หมอโคตรเดือดเดือดจังสิผู้ใดว่าอย่างอีกอ่านมาแน่ หิวได้อ่านมาโลด
หิวเด ป้าตาแซบคัก
ต้มไก่บ้านตอนนั้นหนาวๆสุสิไปกิน เค เอฟ ซี จากไหนว่ามันไม่ใช่โตยเนาะไม่ใช่โตยก็ต้องพุ่นแล้วพวกเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่พุ่นเนาะ เค เอฟ ซี ฮอตพอตพุ่นเนาะ ไม่ใช่ลูลูไอซีดวงสวัสดีพี่ลูลูลาลานะคะเพิ่นมาอย่างไรตอง
ขี้เงียนเป็นจังใดแน่จ้า
<laughs> ขี่เยี่ยมกันเล่นโปรแกรมหลายๆอย่างละค่ะเช่นบีทอกบีทอกแน่ฮอเด็ดแน่แชทหากันนัดกันว่าหนาวว่ะแล้วก็ออกไปหากันแล้วก็นั่งกัน
อุ้ยสู อยากเกี่ยวไพ่ให้
ผ่อนไฟหน่อยต้อง โอ้ยหลายอย่างเลยที่จะกินยังเลยอ้วนเฮียทอเฮียทอสั้น
คนนั่นไงอะไรอ่ะ
นัวนัวนัว
น้ำลายลงแกงแล้ว
ขนมหวานอีกของ
ขนมหวานอีกกอกหลอกมาที่เด็กยินมาทัน
พี่บอลฟังพี่บอลให้
พี่บอกว่าอย่างต้อง เกต้องปะทะบอกพันว่าฮีฮีพันว่า ไม่ใช่บอลพระสามารถหลายตอง
เออรอหลาย
รอหลายมาจากของรอหลายซุปเกตเท่าๆนะ
เพิ่นมักไปเที่ยวเฟกเที่ยวแบบอีหยังแนวเก๋หลาย
โอ้ยยังไม่ได้สิยากบูไปยืนแก้วแมวอยู่
นี่แอดไปโหลด
แกะไหมแม่
ธนทรัพย์อุ่นซวงนี่เกหล่อสมาร์ทควายใหญ่
แม่ย่างยังวะดู แม่ย่างยัง
โอ้ยมาคุ้ยไงถอดจอยมาสั่นกลัวมันปล่อยไฟมาไล่พร แต่จะเสียแม่นี่ยังก็ได้กันดีแทบู มาดูใจมันหน่อยพันมา โอ๊ยสิมาดูใจอหย่างบูแม่จะสิมีความรักอหย่างบู
ปลาร้าแม่บัวเรียน
ไปหามูเลยเนาะ
แสบแห้งใส่
โอ๊ยลืมเสนอมาปลาแหลกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนโอ๊ย อุ้ยลืมตังค์ไอ้เพิ่นตั้งที่แหลกกูยักสิวางไหนเพิ่นเขาติดตามสปอนเซอร์กูแล้วติสูสีแตกสูสีแตกปลาแหลกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนนัวถึงหีถึงแตกขันปลานัวสุกันลาดลงหีแล้วมันสิเลิศอีหลีละค่ะ แม่บัวเรียนอยู่บนสวรรค์แล้ว แต่มักทั่วก็ได้บาทนี่
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ต้มไก่ซุกแล้วบันนี้กระสิตำมั้งสิเนาะค่ะเนาะ
ลำเพลินเต้ยเสด็จ
ฮะ
ลำเพลินเต้ยเสด็จ
พี่ท่านยกออกไปเลยก็ได้ต้มไก่ยกออกไปก่อนสิได้สด
พรพิรดี
อ่ะ ต่อไปเป็นการตำมันนี่แล้วค่ะ
พี่ต้องทำผมอะไรให้โม
หมูกรอบตำบักทั่ว
เห็ดส้งไปทัวร์
โอ้ยอยากอยากถามได้ถอดซุปเปอร์ได้มาแตกกันได้นี่
อีมีมันอกหักกันมา
โอ้ยสิมาอกหักอย่างอีมีแม่ฝากบอกอีมีหน่อยต้องมันเสียงดังไป
โมกูยอมแล้วกูยอมแล้ว
ผู้ใดอีมีติ
บอไม่ใช่บ่อน
แม่อีมีมันอกหักอะไรนามันถอดก่อนเพศวัดนี่
หรือว่าเมื่อแรกเขาต้องไปตะวันแดงไป
สิได้ไปทวัดแดงอีนี่ละเบอร์นี่แม่นบอลูกน้องโอ้แม่นบอพี่น้อง ก็จะมาเห็นซ่องผมยังให้กูละมายุ่งมายุ่ยอยู่ละมาอยู่ซ่อง
ก็เห็นหน้าเท่า
ตับถั่วสะดุดเมื่อนี้ หมดแล้วมาแล้วนะ สิมาอกหักอย่างหนามันคือแปะยิ้มอันซุ่มเสือสิงโตอยู่งานอันงานงิ้วนี่เนาะผู้ใดว่าอย่าง บอกเพิ่นคุบเปรมในเพิ่นมา บอกเขาอยากว่าเพิ่นมันไม่เสียสติไปแล้วที่นั่นบอกมันมารับยาประสาทในอีเปรมนั่นน่ะ
โม
ฮะ
เป็นมาก่อน
อีเปรมเป็นประสาทแล้วตั้งหลายมือแล้วเป็นประสาทหลายอยู่เสด็จพามาหาหมออยู่ หากัดลูกบ้านเป็นบ่อเบิด
อยากเห็นหน้าแม่บัวเลี่ยน
แม่บัวเลี้ยนแล้วตายแล้วสูสีเมืองกระดูกแล้วบาสัน แทนอยากเห็นหน้าแม่บัวเลี้ยนเพิ่นมาดอก แล้วเสียแล้วแม่มีแต่กระดูกแล้วสูสีเมืองบอ เอานี่สูสีซื้อมาสิแตกบอ
เอาทำไมบีทอเข้า
เอาพี่ทอเข้าเหรอ อุ้ยนัดที่ไหนวันนี้เอาดอที่ไหน
อีเตือนว่าหิวจังเลยค่ะแม่
โอ้ยสิมาหิวอีอย่างอีปอบนี่คือกันเล่นหน้าเล่นหลังดามันนะพี่น้องนี่อีเติร์ดอีสิทธิชยานีนี่ ซื้อจริงซื้อว่าบุญเลิศวัสลอเปลี่ยนซื้อเฟซเป็นซื้อบ้านสิทธิทยานีเล่นออกไปกินเหล้าแต่ไม่เล่นผลนะอีเติร์นดามันเดี๋ยวนี้พี่น้องอีกะลีไง
ต้อง
นี่เดี๋ยวมุมนันหามึงแม่ จ้ะอย่าบังไฟแม่ไรลูก ได้อีเติร์นให้ฉันเนี่ยมันออกไปกินเหล้าแต่เป็นเล่นผลนะอีเติร์นน่ะนะ
เอาเหรอได้ได้เวอร์
ไม่เราใส่รวมกันเลย
เออ แลนไปหาสิแตกเหล่านี้ดีอีบันดิตไง จบห้าปีพุ่นน่ะสลองสิบปีก็บ่เศร้าสลอง
เป็นตาแซบค่ะแม่คุณว่า
แม่
บ่แซ่บดอก
แม่ย่างยัง
แม่เตือนว่าเอาพี่โมเล่นบีเน่งบรรเทาทักมาว่าทำไร
เอาก๋วยเตี๋ยวใคร
ผู้ใด เออนัดกันแล้ว <laughs> กูเลยพอสิ
นุ้ยเอาทิชชู่ให้แม่หน่อยลูก
ยะอีเตือนว่ายะเอาดอถอนหนาว
โอ้ยสิมาเบาอีหยังเจ้าของแลนไปใส่อีเติ้ลน่ะนะ ด่ามันนะพี่น้องไปหากินเหล่ามันใจอีหยังแล้วมึงนั่งมือสามารถหมูบตุบสูบอยู่คือเห็นละโงกเท่า มันไม่ผู้กิน <laughs>
เอาด่าหนูแรงมากอีเตือนบอก
ด่ามันได้พี่น้องออกไปกินเหล่าแต่เป็นเว้นหุ่นนะเพราะมาหอดจากกรุงเทพมันเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอย่างบอกตาขึ้นมานี่กลัวมันไม่ใช่เป่ารัศมีและเสียงอีสาน
อมสากโชว์หน่อยครับ
ผู้ใดว่า
ป้ามันจะมีที่เสียงอีสาน
บอกบอกไปทั่ว
เอามา ตำ
เหมือน
กูใส่ผงชูรสไปก่อนเพราะท่านใส่ได้เนาะ
เหมือนแม่แดงฉันทนา
โอ้ยอย่ามาขึ้นแม่นั่นแม่นี่เลยทอ เจ้าของรอหลายตี
เก๋มาพักขักไล่หลาย
โว้ย ผู้ชายทักฉันหลายหลายมันนี่สงสัยเขาจะหนาว
ว่าเป็นอย่างเดียวกูเปิดแอร์ให้เขาเอง
โอ้ย ผู้ชายทักหลายหลายสู่หนาหนาวสิผู้ชายนัดเอาดอหลายหลายกาจักสิบ้าจักไหน
โสดครับควยใหญ่เรด้า
สิบ้าคุยยังยังอีปอบแต่กี่แตงหญิงมาสันเตยเนาะสันน้ำรถแฮ รถแฮกุหลาบแดงเขาส้นกว่ามึงไปเตยมาสันอีเลดา หน้าพ้นมันใจยังก็ดอกกระเดียแท้แม่แตงไส้หาสิแตกแอบแม่นี่หยังจักสลัดซุปเก๋มันยานเขาว่าสีกับแอบแม่นมาสันรูปโปรไฟล์ไปเจอตัวจริงเฮ็ดแก้วแมวอยู่คือตุ๊กแกนี่ พนักแอบแม่นมาสั่นพนักเอารูปกีฬาส่งกีฬางานค่อยใหญ่ๆขึ้นโปรไฟล์รูปเฟซบุ๊กเนาะโอ้ยมึงตัวจริงดากแลลาย
โมแฟน
กึ่งกึ่ง
โมแฟนแม่อยากถ่ายรูปกับโมแม่ตุ๋ย
<laughs> ไม่ใช่ตัวยังไม่ได้เศร้าอยู่ตีแควรอดหมดปากแล้วเม
เชิญแม่เชียวหมาค่ะ
เชิญแม่เชียวปากค่ะเชียวเบาๆ
อาป่ยเขาหนาวหรือเขาบ่มีเงินใช้
ผู้ใด
อาป่ย
เขาบ่มีเงินใส่สุยางสุนี้หรอซุปปอบ แม่ตัวแถวแรกอะไรก็จะไม่แฟนอีหยังบุ
พงศักดิ์บอกว่าเอิญยุนาหานกับท่านสู
ผู้หนักไปหาจ้างหนังกลางแปลงมาเมื่อคุณไม่ใช่ตัวเขาเท่าสิว่าเขาโลกหนังอีหยัง ผู้ใดว่าอย่างอีกด้าไม่คักมือนี่
แก้วแมวอยู่เขาว่า
โอ้ยหีแม่ โทษทีค่ะหนูลืมไข้เข้ามา
เอาโดนขัดกันโจ
อืมหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยว
ปากคนไทยไหม
ฮะ
ปากคนไทยไหม
ทุกปากคนไทยเวอร์
โม่ยกคนอ้วนมา
พูดได้ว่าอย่างอีกต้องฮะ
ยกคนอ้วนมา
คนอ้วนเพิ่นมาคนทอดไก่ทอดยังขึ้น
เขาบอกว่าเอิญยุนาหานกับท่าน กุสุมาเสียงยายแท่นบ่น่ะ
โอ้ยสูไปบังหมอรับกับจะผู้ใดท่านมาท่านขอโทษแฟนคลับหลายๆเด้อค่ะก็อยากทายรูปไม่ตอมีกับเธอหนึ่งมนุษย์คุ้มหอมแก้มฉันมาคุ้มแบบวันไม่รักแฟนคลับอยู่ขนั่งอยู่มุมผู้เดียวแล้วจะดึงผมเองแห้งที่โต๊ะออกจากปาก
เอามึงใส่มะเขือเทศไปนะ
เหตุข้างสองชั้นหมอ
โอ้
โอ๊ยบ่ทันได้ใส่
ใด
<laughs> ตำไปตำมาเริ่มใส่มะเขือเทศ เดี๋ยวโรคแม่มันบ่ได้กูศูนย์
ใครหำออกเขาว่า
ให้มันออกรถทะลุกูฮอนแล้วกูศูนย์แล้วบัดนี้
กูแค่จะศูนย์แล้ว
กูต้องเปลี่ยนเพลง กูต้องเปลี่ยนเพลงไอ้มึงบอก
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเพลงเซ็กซี่ลูก
เออใด
เอาแม่มันปั่นนี่ละเออ มากันเถอะเบิกบางไหนมาอันเจ้าของเฟซบุ๊กอยากฉันบอก
ไม่ ว่างยังเกาะ
มาสักกระเบิก แม่ฮอนไหมลูกหลานแม่ต้องขอดเสียตัวเนี้ยแม่มากจังสี่นอ
มึงซีมเหรอตี
ขอเสียงคนหญิงเจ้าเลยค่ะอหย่างก่อน
มึงซีมเหรอตี
ซีมแล้วต้องเอาบักเขือเทศลง ตำแม่มันไปโลดมือนี่บักทั่วมันแสบอยู่แล้วเนาะ เพ่งอย่างบัดนี้ลูก เอาไม่อยาก <laughs> แม่ว่าอยากเป็นอันแดนแดน ก็ยังว่าแม่มาค่อยเจ็บเข่าไหมลูกให้หนูคายข้ามาก่อน ผู้ใดว่าฉันเป็นกะลียะตายแล้วฉันก็จะเป็นกะลีพีอยู่นั่นเนาะ ตายไปแล้วพีกับพีสี่พีนั่นแหละค่ะ
มึงเลย
นี่แล้วแล้วตำบักทั่วจ้าแต่นังสี่เนาะสูเป็นยังคือมากต่ำเทบันเท่าต่ำเมืองสี่พันล้านตัวคนป้าคนหมดจนสี่ล้านพนันสูไอ้ขอบคุณมากๆสักกระเบิด <laughs> เมย์ต่อยว่าอย่างอีก
คือใส่เสื้อไล่ผู้เฒ่า
ใส่มันแล้วล่ะมีสิบหนาเด้นี่มันนี่สุดดิบ่มีสิบหนาปะไดนี่สุดเอ็กซ์ไซส์แม่
มันกันสิว่ามันกันสิว่าเซ็กซี่สุดแล้วมันยังตก
โอ๊ย
ตัวเนาะ
แม่มาลูกเข่ายังวะอย่าเหตุ โอ๊ยแม่มาลูกเข่าไหมลูกอย่าเปิดเพลงเด่นโอ๊ย ผู้ใดว่าอย่างตอง
นมกับแขนซ้ำกันแล้ว
ปัดแม่เซ็กซี่ประเดี๋ยวสู้ฮาเลยจังไหน
ถึงสีด้วย
เออ เออสาวๆโยกกับแม่ได้แล้วไอ้เฮีย วันนี้แม่ตำส้มตำวันนี้เออญาติพี่น้องป้องพายมากันเยอะมาก
โมพี่บาทว่าโม
อ้าววันนี้ไอ้บาสอ่ะไอ้เกหล่อทางชัยภูมิหรือว่าเชียงใหม่วะไอ้เต
เป็นดีเจด้วย
เฮ้ยวันนี้สาวๆวันนี้แม่ตำส้มตำเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วไอ้เหี้ย ไม่ขอบคุณที่เข้ามาดูนะเว้ยแม่พูดไม่พอนิดนึงนะลูกนะเออ สาวๆยกแก้วกันหน่อยแล้วเอาเพียวว่าไงสาวๆ Put your hands up ยั่วยั่วไอ้เหี้ย
โมคนมาก
มึงบอกที่ไหนวันนี้ลืมไม่
หวัดดีเอ่อเกเอ่อ หวัดดีเกโตยนะอายุสี่สิบแล้วยังเฟี้ยวอยู่อยู่ที่ขอนแก่นอ่ะโอ้ยฟองเบียร์ยังไม่ไปเหรอวะไอ้เกหล่อทางแก้งคอเอ้ยมั่วแซกเอ้ยเหี้ย ไว้แม่แสบตา ตองคอนเซปต์แม่คอนเซปต์แก่นะไม่ใช่ดีเจนะลูก
ปาดนมนมเขาบอก
วันนี้พี่โมนัดใครมาเย็ดโอ้ยเฮียยังไม่เน้นเลยวะ
โมเมียบา
วันนี้สาวๆหนาวกันหน่อยนะเอาใส่เสื้อแขนยาวนะลูกนะอันอันจีข้าวจีขึ้นมาข้าวเหนียวตุ้ยเกี่ยวบองไปเลยลูก
มึงเอามึงเอาจานพลาสติกมา
โยกเต้นแบบผู้เฒ่าได้ไอ้เติ้ลไอ้เฮียออกไปดื่มเหล้าแต่กลางวันเลยไอ้เติ้ลไอ้ลูกสาวเฮียออกไปดื่มเหล้าคิดว่าผู้ชายชอบอีดอกเอ้ยยิ่งกว่าเห็ดตะปูบเท่าอีเฮีย
ใส่ข้าวกิน เมกันไกลหน่อย กันไกล
โอ๊ยมานี่ เติร์ดแม่ว่ามาเพลงนี่แม่ลูก อ่ะพี่น้อง <laughs> อีกูว่าหยังโม มึงคือเห็ดน้องชีแต่พันวา อ่ะ ยกสองยกเข้ามาแม่ตำส้มตำเสร็จแล้วแม่จะกินต้มไก่กับหมูพวกเด้อเอาไปสิบายังไงก็ซ้ำเด้อมือนี้ <laughs> วันนี้ดีเจขอลาไปก่อนนะลูกนะว่างานบุญแก่ข้าวเด้อวันนี้เด้อ วันนี้แซ่บนัวไปขอบคุณเจ๊บัวเรียน <laughs> ขอบคุณเอื้อยบัวเรียนนะ ที่ให้ปลาแดกมารีวิว พี่สาวค่อยนะนี่ไอ้บัวเรียน <laughs> ขอโทษนะแม่ขอโทษนะจ้า ใหญ่ขอให้ไปทั่วเลยพี่น้องไปหาหลับหานอนหนาวแล้วห่มผ้าห่มแพร่นะลูกเด้อมันสิหนาวเด้อมันนี่แม่กสิขอลาตัวไปก่อน เออ
เอาหนู
อีเตอร์เราไฟสั้น
มึงจะมาสร้างอีเตอร์อีกนะลู อันแม่ขอลาไปก่อนนะลูกเด้อปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนนัวถึงอีถึงแปดขึ้นเก่านั่นล่ะเออสุขเสมอมันเสมอมันเครื่องเก่าความเจ็บไม่ได้ความกระยายมีนะลูกเด้อดูแลสุขภาพเจ้าของนะลูกเด้อปีใหม่นี่หนาวๆนะลูกน้อยจะสีกันดูหลายสู้กระไดแล้วบางสู้มาล่างค่อยกับมาล่างค่อยหนาวหลายบ่กล้าอาบน้ำเสียค่อยออกขี้ตาค่อยพันตุยตุยอยู่เอ้ยไปหาอาบน้ำนะลูกเด้อเอาสำหรับวันนี้แม่ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีลูกๆค่ะ
ปิยพรวอนแฟน
คือตุนเข่าเลย
คือตุนเถ่าบ่
คือ
บ่